ร้าน Banana Shop เว็บสุ่ม ID ไก่ตัน มีทั้งไก่ตันเผ่า V4 ไก่ตันหมัดแวมไพร์ สมอเรือ แล้วก็ ID ตึงๆอีกมากมาย เป็นเว็บที่ปลอดภัย รหัสสะอาด มีรับประกันทุก ID อย่างแน่นอน และทาง Banana Shop นะครับ เขาก็ยังมีช่องทางจัดจำหน่ายอย่าง Shopee และ Lazada อีกด้วย ข้อดีในการซื้อผ่านทาง Shopee และ Lazada นะครับ 1. สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ 2. ทางร้านนะครับจะทำการจัดส่ง ID โดยการปริ้นรหัสใส่ซองจดหมายส่งถึงหน้าบ้านทุกคนเลย 3. มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับสินค้าก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน หมดความกังวลเรื่องการโดนเกรียนไปได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจลิงก์ Banana Shop อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับเอโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วคลิปนี้ก็อยู่กับทอม <laughs> ตัวทับตัวแบนเลย ไม่เกี่ยวนะครับทุกคน อ่ะ เรามาเข้าเรื่องดีกว่า เรื่องในคลิปนี้นะครับก็คือผมนะครับจะพาทุกคนเนี่ยไปดู spoil เกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับเผ่าสกายหรือว่าเกี่ยวกับ นางฟ้าเทพเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นของใหม่ที่จะเข้ามาในอัปเดตหน้าอย่างแน่นอน ก็อัปเดตที่แล้วนะครับ ไม่ใช่อัปเดตนี้นะ อัปเดตที่แล้ว มันก็มีหมัดกูลเข้ามาใช่ไหมทุกคน หลายๆคนก็เรียกว่าหมัดแวมไพร์นะครับ แล้วก็ spoil ที่ปล่อยออกมาล่าสุดก่อนอัปเดตนี้นะครับ ก็คือ spoil ผลทีเล็ก ซึ่งมันก็ในช่องนะครับ Fighting Style เนี่ย มันจะมีไอคอนหนึ่งนะครับ เป็นปีกนางฟ้าหรือว่าปีกสกายเนี่ยแหละ อ่ะผมก็ตีความนะครับ มันน่าจะเป็นหมัดสกาย หรือจะเรียกหมัดเทพเจ้าก็ไม่ว่ากันเนาะ อ่ะก็น่าจะเป็นของใหม่นะครับทุกคนที่ต่อจากหมัดกูลหรือว่าหมัดแวมไพร์นั่นเอง และล่าสุดนะครับทุกคนก็นี่เลยครับอยู่กับ Twitter ของคุณ ชาไฟชาฟี <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยครับ ก็คนนี้นะครับเขาจะเป็นคนที่ทำแอนิเมชัน skill ต่างๆนะครับใน map เท่าที่เห็นนะครับนี่เลยครับทุกคนเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นของใหม่แน่นอน แต่ไม่มั่นใจว่าเป็น Fighting Style ใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นอะไรที่ใหม่กว่านั้นนะครับ เพราะเขาบอกว่าและยังมีอย่างอื่นที่ข้าพเจ้าทำอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ก็ถ้าให้แปลเป็นไทยอีกทีนึงเนี่ยก็น่าจะประมาณแบบ เกี่ยวกับเผ่าสกาย เผ่านางฟ้าอะไรประมาณนี้ครับทุกคน ซึ่งไม่ได้เป็นแค่หมัดอาจจะมีอย่างอื่นด้วยเนาะ อันนี้นะครับผมก็เลยไม่กล้า confirm ว่ามันเป็นหมัดใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นของใหม่เนาะ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูกันหน่อย แต่ว่าคุณกิตนะครับเขาบอกว่านั่นคือสไตล์การต่อสู้ใหม่อย่างแน่นอน แต่เท่าที่เห็นจากภาพนะครับทุกคน เหมือนคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนปล่อยพลังนะทุกคน แล้วคนที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ยก็ติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีประกายแสงสีทองเนี่ยออกมาจากตัว skill ค่อนข้างสวยเลย ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเป็น skill buff หรือว่า skill debuff กันแน่เนาะ แล้วก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีเงาดำๆยืนอยู่ไกลๆ อันเนี้ยคล้ายๆผลแสงครับ ไม่แน่ใจว่ามันคือหนึ่งใน skill สไตล์ใหม่หรือเปล่า หรือมันจะเป็นผลแสง ที่แบบเอามายืนถ่ายสวยๆเฉยๆ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยด้วย ถ้ามี spoil อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมารีบอัปเดตให้กับทุกคนเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เล่นหมัดไซบอร์กกันนะทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมาครบแล้วปะ มีเงือกครับ มีมิง เฮ้ย มิงมียังวะ มีแล้วดิ เป็นอิเล็กโตเนาะ มนุษย์ก็มีแล้ว มีทั้งมังกร God Human อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ เผ่ากูลก็มาแล้ว อันเนี้ยน่าจะเป็นเผ่าสกายแล้วนะครับ ในอนาคตก็เหลือไซบอร์กแล้ว นี่ผมให้ดูครับว่าเขาเป็นคนที่ทำแอนิเมชัน skill จริงๆ ก็ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างเชื่อถือได้แบบ 80-90% เลยครับ เพราะแอนิเมชันเขาทำเอง <laughs> เชื่อไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ หอมปากหอมคอ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย